ลักษณะการพันดิ้นถ้าสวยนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือ อยู่ที่ทักษะในการทำค่ะ การดึงยืดเนี่ยความสม่ำเสมอของเส้นดิ้น มันจะต้องค่อยๆ ค่อยๆเบามือมากที่สุดนะคะ น้ำหนักมือจะมีส่วนสำคัญในการพันดิ้น ต้องใจเย็นด้วยค่ะ
ดิ้นโปร่งนำมาดึงยืดดัด ถมให้เต็มตามโครงที่วางไว้ แล้วใช้ดิ้นพันทับปิดงาน ก่อนนำไปจัดวางขึ้นรูปเป็นดอกไม้ชนิดต่างๆ เป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยความประณีต สมกับที่เป็นงานหัตถศิลป์ในพิธีมงคลของคนบาบ๋า-ย่าหยา นิยมใช้ศิลปะพันดิ้นตกแต่งหัวกวน หรือมงกุฎดอกไม้ของเจ้าสาว ในอดีตเป็นแถบผ้ารัดศีรษะที่ปักเครื่องประดับผมทีละชิ้น ก่อนปรับเปลี่ยนให้สวมง่ายด้วยการทำเป็นมงกุฎสวมศีรษะ หากสิ่งที่คงไว้คือสัญลักษณ์มงคล ได้แก่ดอกไม้ไหว สิบสอง ดอก แทนความเจริญงอกงาม ผีเสื้อทำหน้าที่ผสมเกสร สื่อถึงการผลิดอกออกผล และรูปหงส์หรือนกฟีนิกซ์ มีเสียงกังวานเหมือนขลุ่ย เป็นกุศโลบายสอนหญิงเมื่อออกเรือนให้มีปิยวาจาอ่อนหวาน เข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วที่ลูกหลานคนจีนฮกเกี้ยนจังหวัดระนอง จุ๊บปิยนัทอิสระสงคราม รื้อฟื้นศิลปะพันดิ้น ก่อตั้งกลุ่มหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ โดยมีพื้นฐานการเป็นนักเรียนคหกรรม และจบตรงด้านประวัติศาสตร์ ก็ส่งให้งานฝีมือที่เริ่มเลือนหายกลับมามีชีวิต จากการค้นคว้าและวางแนวทาง ออกแบบงานดิ้นโปร่งดิ้นข้อเป็นเครื่องประดับร่วมสมัย ศิลปะจากบรรพบุรุษจึงกลับมาเป็นที่รู้จัก ได้รับความนิยมในกลุ่มลูกหลานบาบ๋า-ย่าหยาฝั่งทะเลอันดามัน และยิ่งได้รับความสนใจเมื่อมีคนดังเลือกสวมมงกุฎหัวกวนในวันสำคัญของชีวิต
มีคนติดต่อเข้ามานะคะ สนใจอยากจะมาเรียนรู้นะคะ อยากจะมาเรียนทำนะคะ แล้วก็สั่ง สั่งผลิตภัณฑ์เข้ามา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณปอยที่ช่วยจุดกระแสเรื่องงานศิลปะการพันดิ้นของชาวบาบ๋า รวมทั้งต่างๆ วัฒนธรรมประเพณี ขนบธรรมเนียมทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ในอดีตเนี่ยศิลปะการพันดิ้นเนี่ยจะอยู่แค่มงกุฎนะคะ ถ้ามันก็เลยเป็นงานที่เข้าถึงยาก ถ้าใครไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็จะไม่ได้ ไม่ได้สัมผัสถึงงานดิ้นประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเป็นคนชาวระนองหรือภูเก็ตนะคะ หรือพังงาที่มีวัฒนธรรมดั้งเดิมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ คือบางบ้านเนี่ยจะมีรูปอากงอาม่าอาจ้อนะคะ ที่แต่งงานบาบ๋าหรือใส่ชุดบาบ๋าประดับเอาไว้นะคะ ก็คนเขาก็จะย้อนรอยอย่างทำตามแบบบรรพบุรุษคือวิวาห์บาบ๋าค่ะ
นับจากแรกเห็นแจกันดิ้นอายุนับร้อยปีของตระกูลณระนอง จุดประกายให้ปิยณัฐศึกษาที่มาของความวิจิตรทั้งในด้านประวัติศาสตร์และเสียงจากปราชญ์ชุมชน ลงรายละเอียดแม้กระทั่งวัสดุ เช่นมงกุฎทำจากทองเหลืองตามแบบโบราณ ด้วยเหตุผลว่าเป็นเมืองร้อนชื้น หากเป็นวัสดุชนิดอื่นจะขึ้นสนิมง่าย เป็นเรื่องยากไม่น้อยในมุมการค้นคว้า เมื่อแทบไม่มีบันทึกถึงงานฝีมือที่สืบทอดเพียงในวงตระกูล
ในอดีตเนี่ยค่ะ ในวงตระกูลเนี่ยเหมือนสูตรอาหารพวกนี้เขาจะไม่ถ่ายทอดกันให้กับคน คนนอกตระกูลนะคะ เขาก็จะสืบทอดกันแต่เฉพาะในตระกูล แล้วก็ลูกผู้หญิงพอเรามีความรู้มากขึ้นในสังคมปัจจุบันจะไม่มาใส่ใจงานศิลปหัตถกรรมของวงตระกูลพวกนี้แล้วล่ะค่ะ พี่เชื่อว่าการทำมงกุฎเนี่ยในประเทศไทยหัวกวนนะคะ มีไม่ถึงสิบคน และในสิบคนนั้นอาจจะไม่รู้เรื่อง เรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำที่ชัดเจนนะคะ ก็มีปราชญ์ชาวบ้านอยู่สามท่านนะคะ ท่านแรกก็คือคุณย่าเสนอนินวิเชียร ท่านนี้เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ อายุก็ตอนท่านเสียชีวิตก็ร้อยปีนะคะ แล้วก็ยังมีอาม่าเกี้ยวนะคะ ประภาปีชาพงศ์นะคะ ท่านนี้ก็สมัยก่อนเนี่ย ท่านเล่าว่าท่านเข้านอกออกในในพระบรมมหาราชวังด้วย นอกจากเรียนงานดิ้นด้วย ท่านไปเรียนงานดอกไม้ในวังด้วยนะคะ เป็นปราชญ์ผู้รู้ของเมืองระนองอีกท่านหนึ่ง ตอนนี้ท่าน ท่านจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือเป็กฮั่วแซ่ตันนะคะ ท่านนี้อยู่หาดส้มแป้นนะคะ เป็น เป็นชาวบ้าบ่า แล้วก็ได้เรียนรู้จากครูปีนังที่ที่บอกนะคะ
มาถึงกลุ่มหัตถศิลป์ดิ้นโบราณสิ่งที่สะดุดตาเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเตียงนอนแบบโบราณที่ตั้งอยู่กลางบ้านเลยค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่านี่เป็นอีกตัวแทนนะคะ วัฒนธรรมบาบ๋า-ย่าหยาที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ก็นำเสนอเอาไว้ค่ะ เขาบอกว่านี่คือเตียงนอนสำหรับคู่บ่าวสาว สังเกตได้จากอะไรนะคะ ก็คือดอกไม้ประดับตกแต่งอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ
พี่เคยได้ยินแต่คน คนแก่นะคะ เล่าให้ฟังว่างาน งานดิ้นโบราณเนี่ยไม่ได้อยู่แค่มงกุฎเจ้าสาว เขาบอกว่ามีการเอาดิ้นโบราณเนี่ยมาแต่งในวันวิวาห์ด้วย แต่งห้องหอ แต่งเตียงแต่งงาน เตียงลักษณะของบ้าบ่าก็จะเป็นเตียงแบบนี้ค่ะ เป็นเตียงเหล็กนะคะ แล้วก็เป็นสี่เสา แล้วก็มีมุ้ง แล้วเขาก็จะนำดิ้นเนี่ยค่ะ ดอกไม้ดิ้นเนี่ยค่ะ มาทำเป็นเฟื่องลักษณะนะคะ ทำเป็นเฟื่อง แล้วก็ติดประดับอยู่ที่ ที่ตัวข้างบนเนี้ยค่ะ
ด้านนี้เห็นว่าคืออันนี้ตั้งใจตกแต่งให้เหมือนกับบ้านในสมัยก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
เป็นยังไงบ้างคะเราออกแบบยังไงบ้าง
ใช่ สมัยก่อนน่ะค่ะ บ้านชาวบ้าบ่าเนี่ยจะมีเป็นประตูหรือมีเป็นฉากเนี่ยกั้น ฝ่ายบุรุษเนี่ยค่ะ ที่จะมาติดต่อหรือมาทำธุรกิจค้าขาย เขาจะอยู่แค่ประมาณโซนด้านหน้า และฝ่ายด้านหลังออกไปเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงของบ้านนั้นแล้วเขาจะไม่ให้ออกเดินออกมาเพ่นพ่านหรืออะไรนะคะ
เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ยังหวังขยายตัวเองจากงานหัตถศิลป์สู่การบอกเล่าวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย จากวันนี้ที่วิถีคนบาบ๋า-ย่าหยาเมืองระนอง ซึ่งก่อร่างมากว่าร้อยปี เริ่มเป็นที่รู้จักวงกว้าง จากที่เคยวางรากฐานให้นักเรียนและผู้สนใจในท้องถิ่นมานาน ในนามกลุ่มหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ ยังคิดต่อยอดถึงการทำสื่อออนไลน์ และหวังใจถึงการผลักดันศิลปะพันดิ้นเป็นมรดกวัฒนธรรมระดับชาติ อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน